สวัสดีครับ บรรยากาศนะครับ ก็เย็นๆนะฮะเก็บรถนะครับผม <coughs> นี่ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ลูกค้าใหม่นะครับสำหรับท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ พอดีแบตเตอรี่มันเก่าเลยเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ สวยๆนะฮะยังไม่มีใครจองนะครับผมคันนี้ เป็นรอบค่ำที่ ปิดรถอันนี้แกะกล่องเลยนะครับผม ขี้เกียจถอดเข้าถอดออก สวยนะครับพี่น้องนะฮะดูห้องเครื่องนะครับ สวยมากเลยเปลี่ยนเดิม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 เลยนะครับนี่ <coughs> นี่ฮะดูพลาสติกโรงงานเลยยังอยู่ครบนะครับนี่ นะครับ เดิมเลย โลโก้มอกนะครับ ยังอยู่ครบ <coughs> สวยนะครับคันนี้นะฮะ ดูนะฮะตัวคานนะครับเดิมๆเลยกิ๊บเลยนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ แบตเตอรี่ใหม่เลยขี้เกียจถอดเข้าถอดออก เอาแบตเตอรี่ไป turn สองลูกนะครับนี่ แกะของเลยนะครับ GS แพงขึ้นทุกอย่าง ยังไม่มีใครจองนะครับคันนี้นะฮะพี่น้อง FC ท่านใดชื่นชอบสนใจก็ทักมานะครับ ก็ สวยหล่อขนาดนี้นะครับไม่รู้จะ อธิบายยังไงนะฮะ สวยมากนะครับ เก็บรถนะฮะตอนนี้เก็บรถ <laughs> ช่างนิวก็ลุยรถตั้งแต่เช้านะครับผมเสร็จแล้วนะครับ คันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ลูกค้าเลยนะครับท่านใดชื่นชอบได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ เปลี่ยนให้เลยนะครับ 249,000 บาทนะครับเด้อมาดูกันได้ที่บ้านเตี้ยนะครับ ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ถอดเข้าถอดออกไม่ไหวนะฮะไปซื้อใหม่ใส่เลย นี่กล่องยืนยันของแท้นะครับ ระบบสมบูรณ์มากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังนะไม่แพ้รถบ้านนะครับผมบอกคำเดียวเลยไม่แพ้รถบ้านอุปกรณ์เสริมควบขับรถเดิมทุกจุดนะครับ การันตีนะฮะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ไฟหลีด้านนี้บติดเดี๋ยวไปซื้อมาใส่เด้อไฟหลี นะครับติดข้างเดียวเดี๋ยวไปซื้อ ไฟหลีข้างนี้เดี๋ยวเช็คซื้อไฟหลีมาใส่ใหม่ ครับ ติดละ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้อง FC ทุกประเทศครับผม สะใจนะครับ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อ่ะคลิปนี้ขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้นะครับคลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับมีรถมา ไฟสองป้ายติดทุกดวงนะฮะ เดินไปนะครับเดินไปเดินไป ช่างต้นนะ <coughs> สนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 ครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับผมนะ สวยนะครับสวย ขอบคุณทุกการติดตามครับผมขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศครับ